เอาแล้วทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ในส่วนของบูธ Zontes นะครับอ่าบูธ Zontes เปิดมาด้านหน้าก็จะมีตัวนี้เลย สามหกแปด เค นะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มขี่เยอะนะฮะ แล้วก็ สามหกแปด จี นะครับ detail ต่างๆ เราไม่ต้องพูดถึงนะ เพราะว่าคนขี่เต็มไปหมดเลยนะ ตามท้องถนนนี่ โอ้โห ไปออกทงออกทริปนะ เยอะมาก สามหกแปด จี นะครับ เป็นรถที่ตอบโจทย์ในการเดินทางพอสมควรเลยนะฮะ ส่วนในเมืองก็จะเห็นบ้างนะครับ สามหกแปด เค ตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นทรงบิ๊กสกูตเตอร์นะที่ให้ออปชันมาจัดหนักจัดเต็มครบคันจริงๆนะครับ ดูในส่วนของรถใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวกันบ้างทุกคน นี่ตัวนี้นะครับ รถใหม่เลย ตัวนี้เป็น Super Adventure นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเพิ่งมีการเปิดตัวนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นวันนี้หรือว่าเปิดตัวที่ต่างประเทศนะ แต่เดี๋ยวเรามาดูdetail กันนะครับว่าเป็นไงบ้างนะฮะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ จริงๆถ้าเป็นในส่วนของตัวรถนะครับเราก็จะเห็นรถทรงเนี้ยเยอะแยะไปหมด มีเกือบทุกแบรนด์เลยนะอ่ามีเกือบทุกแบรนด์เลยนะฮะแต่ต้องบอกว่า Zontes เนี่ยเขาจะให้มาให้อะไรที่แบบมันเวอร์วังอลังการเป็นทุนเดิมเป็นหลักอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับอ่ะนี่ดูหน้าของเขาเว็บนี่นี่คือหน้าของเขานะฮะ Zontes แน่นอนนะ อย่าง Zontes เขาต้องมีกล้องมาให้ เป็นเรื่องปกติธรรมดาของมันต้องมีนะครับตรงนี้คือไฟจ้ามาก อาจจะมอง detail แบบอ่ามืดมืดดำดำๆไม่เห็นนะครับ นี่มุมทางด้านหน้าของเขานะล้อก็จะโตๆนิดนึงมาพร้อมกับล้อซี่ลวดนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของจานเบรกดิสคู่นะฮะปั๊ม radial mount อ่าเป็นปั๊ม radial mount แน่นอนที่ขาดไม่ได้นะครับ ในส่วนของตัวสปอตไลท์เนี่ยต้องมี crash bar มาพร้อมครบ โอ้โห นี่หล่อมากเลย ดูประกับคันเร่ง ประกับคันเร่ง feel ก็เรียกว่าคล้ายๆกับตัว สามหกแปด จี นะเนี่ยเป็นนำๆเหมือนกันโอ้ปั๊มเบรกใหญ่มากทุกคน ปั๊มเบรกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ประกับนี่สตาร์ทโหมด โอ้มีอุ่นมือได้อุ่นมือ ปุ่มสตาร์ทอยู่นี่นะครับปั๊มลอยนี่โชว์น้ำมัน ส่วนในเรื่องของหน้าจอก็เหมือนเดิมคล้ายๆกับ Zontes สามหกแปด จี นะครับอ่าความอลังการจะอยู่ตรงฝั่งนี้ นี่ทุกคนความอลังจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่เลยนะ มีปุ่มอะไรบ้างเนี่ย traction อันนี้ปุ่มบวกลบอ่าน่าจะเป็นปุ่มปรับระดับ อันนี้ชิวสไลด์ สไลด์ขึ้นลงเขาไม่ได้เปิดไว้หรือเปล่า อันนี้เบาะ ไฟผ่าหมากไฟเลี้ยว เออปุ่มแต่โอ้โหอลังอีกแล้วอ่ะ เปิดตัวมาก็อลังการเลย นะ ส่วนฝาถังตัวนี้ก็คล้ายๆกับ สามหกแปด จี เฮ้ยผมบอกว่า เจ็ดศูนย์สอง ป่ะจริงๆแล้วมันคือ เอฟ เจ็ดศูนย์สาม นะ <laughs> นี่ชื่อรุ่นเขาแล้วก็ตรงนี้ก็มีโลโก้ของ Zontes นะครับเป็นแบบเป็นแบบ สลักเลยนะเป็นแบบนูนๆนะตัวถังน้ำมันก็ โอ้โหสวยน่าขี่นะครับอ่ะดูเบาะ อุ้ยกระชับมาก อืมแต่เบาะแอบแข็งนิดนึง นะเบาะแอบแข็งนิดนึง ตัวท่อทั้งด้านหลังเป็นไงบ้าง นะครับ อันนี้ โอ้โห แข็งเครื่องตอนแรกเห็นนึกว่า เอ็ม ที อ่ะนึกว่านึกว่า เอ็ม ที เหมือนมาก นะครับอันนี้โอ้โหเอาแบบเครื่องมาบล็อกเครื่องนี่แบบดูดูเท่ดูหรูหราเนี่ยมีลูกเล่นด้วยเป็นไงเห็นนะ ปกติเขาใส่กันที่ไหนอะไรแบบเนี้ยนะ เออถ้าด้านก็คือด้านเงาก็คือเงากันไปเลยนะอันนี้มีใส่โลโก้ด้วย Zontes เป็นไง โอ้โห นี่พักเท้า การเบรก นะพักเท้าคนซ้อน ส่วนของท่อไอเสียตรงนี้ นะครับ สำหรับคนจะเปลี่ยนท่อไอเสียก็อาจจะต้องดีไซน์กันใหม่นิดนึง นะอันนี้ล้อหลังก็ เหมือนเดิมนะครับเป็นปั๊มเบรกอ่าเจจวน ไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับอ่ะก่อนจะไปฝั่งนู้นดู เดิมๆเขามี rack ท้ายมาให้ นี่เป็นไง มี rack ท้ายมาให้โอ้โหแข็งแรงมากๆทุกคน ว้าวสวยป่ะ โดยรวมก็ถือว่าครบครันมากๆนะฮะ ซึ่งตัวราคาตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันราคาเท่าไหร่ นะครับมาดูฝั่งทางด้านซ้ายกัน อ่าตัวนี้คือฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ นี่ ว้าวดูความหล่อเท่ สำหรับสาวกคนที่ ขี่ สามหกแปด จี ไปแล้วไม่พอมืออยากจะได้เป็นรถเกียร์นะ ก็คงต้องเป็นตัวนี้แล้วแหละ นะครับมาดูฝั่งซ้ายนะครับรายละเอียด detail นะรายละเอียด detail ฝั่งซ้ายมันก็จะเป็นแบบนี้เลยแข้งเครื่องก็ ดู มีอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับแล้วก็นี่เลยมาพร้อมกับ shifter โอ้โหแน่นอนจริงๆนะนี่เข้าเกียร์มี shifter ให้ด้วยไม่แน่ใจว่า up down หรือเปล่า นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังฝั่งทางด้านนี้ก็เป็นโซ่นะครับ โช้คนี่ก็มีกระเดื่องด้านล่างแล้วก็ โช้คตั้งแนวแนวสี่สิบห้าองศาประมาณนี้ นะครับ ทางด้านท้ายนะก็มีนี่ เป็น ตัวคล้ายๆกับอ่า crash bar แต่ไม่ใช่นะเป็นที่ติดกล่องที่ติดกระเป๋าหลังมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนไฟท้าย ทุกคน มีไฟตรงนี้ก็มี ไฟตรงนี้ก็มีเป็นไง สวยงามไหม โอ้โห สวยงามมากๆ นี่ คล้ายๆกับ สามหกแปด จี นะ ที่เป็นไฟเนี้ยมันเท่มากเลย แล้วก็มีเส้นตรงกลางแบบมาฝั่งนี้ด้วยนะ เส้นตรงกลางเชื่อมระหว่างกันนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีไฟให้อีก ไฟเลี้ยวก็ แอล อี ดี แบบ full เลย โอ้โห perfect มากๆนะครับสำหรับตัวนี้ perfect มากๆเลย เออ ถ้าราคาแบบเฟี้ยวฟ้าวเนี่ย โอ้โห รับรองขี่กันเต็มนะครับ ขี่กันเต็มถนนแน่นอน นี่ ไฟเลี้ยวหน้า ไฟเลี้ยวหน้าก็อยู่ตรงนี้ทุกคน ตรงกาดแฮนด์มีไฟเลี้ยวด้วยเป็นไง โอ้โห อลังว่ะ สุดจริงๆ นะครับ สุดจริง สุดจริง ในส่วนของบูธ Zontes นะ ถอยออกมานิดนึงนะครับ บูธ Zontes เนี่ย ก็หลักๆก็มี สามหกแปด นะครับ อันนี้ก็ สามหกแปด ดี นะ สามหกแปด ดี ตัวนี้ก็เรียกว่ากำลังมานะครับกำลังมา คนกำลังเปลี่ยนมาขี่นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น สามหกแปด ดี เช่นกันนะครับ นี่ สามหกแปด สามหกแปด ดี สามหกแปด เค แต่โดยรวมนะผมรู้สึกว่า สามหกแปด เค เนี่ยเป็นบิ๊กสกูตเตอร์ที่น่าขี่นะครับ เป็นบิ๊กสกูตเตอร์ที่น่าขี่ แต่เพราะว่ามันดูใหญ่แล้วก็ดูบึกบึนพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบแบบความโฉบเฉี่ยวเบาบางนะฮะ ในเรื่องของการขับขี่ไปทำงานต้องมุดซิกแซกอะไรตามแบบช่องรถยนต์อะไรเงี้ย ก็ต้องเป็นตัว D นะครับ ตัว D เนี่ยน่าจะตอบโจทย์นะ เพราะว่าตัว D ก็เรียกว่าโอเคแหละ ในส่วนของออปชันอาจจะได้มาไม่เท่ากับตัว K หรือว่าตัว G นะครับ แต่ก็เน้นใช้งานนะทุกคน มันก็ต้องรูปทรงมันก็ต้องแบบตอบโจทย์นะ เออเราก็ต้องแลกกันนะครับ แต่ถ้าอยากจะขี่ทางไกลแต่งจังหวัดก็ต้องเป็นตัว K นะครับ อยากจะขี่ทางไกลได้บ้าง ขี่ในเมืองได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเป็นตัว เออ ตัว K แต่เมื่อกี้ถ้าแบบขี่ออกต่างจังหวัดสายทัวริงก็ต้องเป็นตัว G นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวบูธ Zontes ครับ